สวัสดีพี่น้องป้องไปเนาะ มื้อนี้เราสิมาเบิ่งไก่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ไข่ได้ไก่แม่หัวสาวเด้อนี่นี่ มันก็ได้เจ็ดไข่เนาะ เจ็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่เจ็ดไข่ เพราะว่า มันบ่ได้เฮ็ดห้างให้มันเด้อ นี่แหละ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตามมาเบิ่งเนาะ นี่ห้างมัน กำลังพักเด้อแม่นี่เด้อ มันจะไปใส่แม่นี่บ่อยู่ เบิ่งไข่ สองสี่หกแปดสิบสองสี่สิบห้า สิบห้าใบเนาะพี่น้องเนาะมา ว่ามันสิออก เบิดหรือบ่ การเลี้ยงไก่ของเราก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงธรรมชาติปล่อยอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็มีไก่ประมาณ สี่ห้าสิบ กว่าโตเนาะ ห้าสิบปลาย รวมถึงตัวน้อยตัวใหญ่เด้อนี่ นี่เป็นลูกใหม่เนาะ ลูกสิบเจ็ดโตนี่ สิบเจ็ดโตพี่น้องลูก เจ็ด มันก็ซ้ำนกคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ หากินแบบธรรมชาติ เราระวังแต่นกฝูงนกกาแล้วเนาะ พวกกาพวกแล้วหรือว่าเอี่ยว เอี่ยว เอิ้นหยังเอี่ยว บ่ทึกดอกแล้ว คอยระวังแต่ สัตว์พวกนี้แหละที่มันจะมากิน เดือนหกเดือนสามไปก็สิเป็นหมาจอกเด้อพี่น้องเด้อหมาป่า ระวังมันสิมาลอยกินเนาะ สิมาลอยลักกิน นี่ครับก็เริ่มเริ่มเฮ็ด นี่แหละ ขึ้น บ่ถึงเดือนเองเนาะเริ่มมาติดจริงจังกับไก่เนาะ กี่ก็เอามาเลี้ยงไว้ซื่อๆไว้ กินยาม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะกินยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหรือว่ายามดำไร่ดำนาไว้แต่ขากิน แต่มันบ่มีรายได้เสริมเราต้องหารายได้เสริมเนาะเราก็เลี้ยง ประมาณสามสองเดือนสามเดือนเนาะก็มันน่าจะจับขายได้เพราะมันก็ใหญ่มัน อาหารมันหลายเนาะอยู่ทั้ง ทุ่งไร่ทุ่งนานะอาหารมันหลาย ธรรมชาติบ่ได้ไปรบกวน ผู้อื่นแล้วก็บ่ได้ไป เฮ็ดของ ปลูกของ ฝังของผู้อื่นเนาะ หาเลี้ยงอยู่บ้านบ่ไหวเนาะมันสิไปเฮ็ด เครื่องปลูกของฝังของเขาหรือว่าไป เที่ยเครื่องปลูกของฝังก็ได้เนาะ สิมีเป็ดอยู่สามตัว เป็ดจะ หลายตัวเลยแหละมาเลี้ยงกัน เดี๋ยวมันอยู่มัน มันตาย แต่ว่านั้น ประมาณปีใหม่เนาะมันน่าสิเซิงแล้ว น่าสิสมพันธ์กันได้เนาะ น่าสิผสมพันธุ์แหละ ปีใหม่ นี่ก็วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วเนาะ หนึ่งมกราคม สิสมได้แล้ว ส่วนหลายเขาก็สินอนอยู่กระท่อมหรือว่านอนอยู่เทียงไร่เทียงนาเนาะ ถ้าเราบ่มีธุระอิหยังเราก็สินอนอยู่เทียงไร่เทียงนา แล้วก็เราก็ไปเบิ่งอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเล้าที่เราเฮ็ดมื้อนั้นแหละเนาะ ไก่มื้อนั้นยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะเพราะว่ามัน ยากเวียกแล้วก็ติดธุระ นี่ เราได้มุงเรียบร้อยเนาะเราไก่ก็ได้ ปลาตัวนี้ยังบ่ทันทางออกเดี๋ยว ถ้าว่างเขาก็จะได้ทางแล้วก็จูดให้มันแปลน เพื่อบ่ให้ งูหรือสัตว์ หายเนาะที่มา ทำลายไก่น้อยของเฮา น้ำเฮาก็มันมีน้ำอยู่มันมีหนองอยู่ช่องหนองเนาะน้อง น้องพุทธแล้วก็น้องนี่แน่ มีน้ำใน คลองนี่ หน่อยหนึ่งแล้วห้อง แต่ว่ามันก็ พอได้ กินอยู่ น้ำที่นี่ เพราะว่าน้ำฝายเฮาเนาะมัน มันซึมลงมามันก็เลยบริขาด น้ำนี่ น้ำพายเทิงมันซึมลงมา บริขาด ซึมลงมา เราไก่เฮาไก่ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่เด้อ หลังคาประมาณนี้แหละเอาไม้แนบเอาเนาะเอาไปขึ้นตอกตะปู เอาอาศัยว่า มัน สังกะสีบ่เสียหาย ส่วนห้องนี่เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ ห้อง เอาไปเก็บไก่น้อยน่าสิเก็บได้อยู่ประมาณร้อยเนาะ ร้อยหนึ่ง ห้องทางนี้เฮาบ่ทันเฮ็ดเนาะ นี่เฮาบ่ทันขันห้องเราเราถึงแยก ระหว่างไก่น้อยแล้วก็ไก่ ปานกลางแล้วก็ไก่บ้าวไก่ เอ่อ ใหญ่เนาะไก่ใหญ่ไว้ผสมพันธุ์ไข่ ก็แยกไว้ หาห้องเนาะ หาห้องเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ เบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ จะมาอย่างเล่นกันอันนี้นั่น มาเบิ่งนี่อย่างเลย อยู่ถ้ำถ้ำอยู่หูอยู่น้ำกัน อยู่น้ำกันเบิดเลย มาช่องแม่พี่น้องช่องแม่มาอยู่น้ำกันเบิดเลย แง่ ว้า ขี้ดิน ขี้ดินขี้ดอนเต็มหัว พบกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ